ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้าง ประตูเลื่อนอัตโนมัติหรือประตูเซเว่นนั่นเองครับสำหรับคนที่ยังสร้างไม่เป็นนะครับ โอเค เราเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยเราก็ต้องเตรียม มานะครับบล็อกนี้บล็อกนี้บล็อกนี้ มานะครับโอเคแล้วก็ วาง แบบนี้เลยนะครับ โอเค ทำตามผมเลยนะครับผม แบบนี้ ครับแล้วเราก็ จะเอากระจกแบบไหนก็ได้นะครับ เอากระจกสีไหนก็ได้ เว้ยต้องวางเพิ่มอีกช่องหนึ่ง วางประมาณนี้ ไม่ประมาณนี้เดี๋ยวนะ ประมาณนี้ น่าจะโอเคแล้วนะ เดี๋ยวลอง โอเคครับก็วางประมาณ 1 2 3 4 5 6 6บล็อกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เว้น 1 2 3 4เว้น4บล็อกนะครับ โอเค ก็ทำตามผมเลยนะ แล้วก็ขุดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็วาง นี่ไว้ตรงนี้นะครับให้มันอยู่ตรงระหว่างนี้นะครับ โอเคสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะครับคนที่ทำเป็นแล้วก็ สามารถดูได้นะครับผมโอเค ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นมา วางปิดไว้ อย่างนี้ก็ได้แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ขุด แบบนี้นะครับ ให้มันได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วาง ไอ้ตัวนี้ลงไป ชึบ แบบนี้นะครับ แล้วแต่จะเอาบล็อกอะไรมาปิดนะครับให้มันเนียน หรือว่าตามใจท่านผู้ชม โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับแล้วก็ขอแค่ตกแต่ง ทำใจท่านผู้ชมนะครับ นะครับ แล้วก็ปกปิด วงจร จะเอาบล็อกอะไรมาปิดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็แค่นี้ ทำง่ายมากๆเลย นี่นะครับ โอเคประตูเลื่อน ผมก็ได้ตกแต่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนู้น แต่ยังไม่ได้ติดไฟเลย นี่นะครับ เป็นฐานลับนะครับ โอเค ผมก็ได้ทำไว้ที่เรียบร้อยแล้วตกแต่งไว้เรียบร้อยนี่นะครับมันจะเลื่อน แบบนี้นะครับปุ๊บ สำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะครับผมคนที่ทำเป็นแล้ว ก็ ทำเป็นนะครับก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ก็ทำได้กันหรือเปล่าครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ